สวัสดีครับ ในการเปิดตัว iOS 14.5 Apple ได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ที่สำคัญมาก ๆ นั่นคือ App Tracking Transparency ซึ่งทำให้แอปต่างๆ ต้องขออนุญาตในการติดตามข้อมูลผู้ใช้ในการใช้งานแอป และการท่องเว็บ เพื่อป้องกันการแอบเก็บข้อมูล รวบรวม และนำข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ ไปใช้ในการเลือกโฆษณามาแสดงให้กับเรา หรือนำข้อมูลของเราไปขายโดยที่เราไม่อนุญาตครับ นั่นทำให้แอปต่างๆ ที่จะติดตามเราต้องขออนุญาตก่อนครับ ซึ่งเราจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้ และหลังจากที่อนุญาตไปแล้วก็สามารถไปปิดหรือเปิดใหม่ได้ครับ แต่สำหรับแอป Facebook กับ Instagram ทำมากกว่านั้นครับ บนเครื่องที่ติดตั้ง iOS 14.5 ขึ้นไป เมื่อเปิดทั้ง 2 แอปนี้ ตัวแอปจะแจ้งว่ามีการขอสิทธิ์ในการติดตามเรา ถ้าเราเปิดไว้ก็จะทำให้เราสามารถดูโฆษณาที่เหมาะกับเรามากยิ่งขึ้น ช่วยให้ Facebook และ Instagram ใช้งานได้ฟรีต่อไป และสนับสนุนธุรกิจที่ต้องพึ่งพาโฆษณาในการเข้าถึงลูกค้าด้วยครับ จากที่ลองใช้งานมาแอปอื่นๆ ก็ไม่มีการแสดงหน้าจอในส่วนนี้เลยนะครับ ที่เห็นก็มีแต่ Facebook และ Instagram เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆเห็นจากแอปอื่นๆ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งตรงข้อ 2 นี่เองที่เป็นประเด็นให้หลายคนเดาว่า Facebook และ Instagram จะมีการคิดค่าบริการในการใช้งานแอป มีการสมัครรับเหมือนแอป Netflix จริงๆ เหรอ ซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าคงแค่ขู่เท่านั้นครับ แต่ก็คงต้องมารอดูกันว่าถ้าผู้ใช้ส่วนใหญ่เลือกที่จะปิดไม่ให้แอปติดตาม ผลลัพธ์จะเป็นยังไงต่อไป เราต้องมารอดูกันครับ ในหน้าจอนี้เมื่อเราแตะดำเนินการต่อ กรอบข้อความตัวเลือกในการอนุญาตหรือไม่อนุญาตจะแสดงขึ้นมาให้เลือกครับ เพื่อนๆเลือกอันไหนคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ